มติครม.แรกนะครับของนายกเศรษฐาอะไรที่จะทำทันทีเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังกันครับอย่างแรกครับผมตอนนี้ครับมีการพักหนี้เกษตรกรครับแล้วก็ธุรกิจรายย่อยนะครับเป็นระยะเวลาทั้งหมด3ปีข้อที่2ครับคือการเปลี่ยนการจ่ายเงินข้าราชการครับเป็นการให้2ครั้งต่อ1เดือนต่อไปครับเป็นการลดภาระค่าไฟเหลืออยู่ที่ 4.1 บาทครับต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงจะเป็นการนับยอดบิลในเดือนกันยายนนี้เลยทันทีข้อที่4นะครับคือการลดภาระค่าน้ำมันครับผมโดยในส่วนของน้ำมันดีเซลจะถูกจำกัดอยู่ที่ราคา 30 บาทต่อลิตรซึ่งจะมีผลทันทีครับในวันที่ 20 กันยายนนี้ครับข้อที่5นะครับเนื่องจากประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็น destination ของหลายๆประเทศนะครับตอนนี้นายกเศรษฐาครับปล่อยวีซ่าฟรีครับผมเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวครับสำหรับประเทศจีนแล้วก็ประเทศคาซัคสถาน 5 เดือนครับตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนครับไปจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ในปี 2567 ข้อสุดท้ายนะครับคือการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติซอฟต์พาวเวอร์นะครับซึ่งในเชิงรายละเอียด